นี่นะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ฮวกเขียดอีโม่นะครับ ลูกอ๊อดเขียดอีโม่ นี่มันไข่ไว้ตั้งแต่ฝนตกนะครับ นี่มันเริ่มบางตัวก็ติดขาแล้ว เอาไม้ใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวพอมันมีขามันก็จะกระโดดขึ้นนี่ มันก็จะออกไปอยู่ตามธรรมชาติเนี่ย ปล่อยให้มัน ในเวลาหน้าฝนมันก็ออกมา ขยายพันธุ์ไว้นะครับ แล้วหน้าฝนมันก็จะกระโดดออกมาเถอะ ก็จับเอาง่ายๆเลยนะ นั่นรอบที่แล้วฝนตกครับ จับได้ ประมาณครึ่งขวด ขวดน้ำ บางตัวมันก็ใหญ่นะนี่ ออกขา ไอ้ขามันออกแล้ว ให้มันกินอาหารกบนะครับ อาหารเม็ดเล็ก มันกินดีอยู่นะ มันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เพราะว่ามันมันไข่สองรุ่น น่าจะสองสามรุ่นเลย แต่ว่ามันไข่ในกะละมังเดียวกัน